สวัสดีครับ เสียงเพลงยังคงรุมเร้าหมดทุกค่ำคืนเงียบเหงาให้ตื่นขึ้นใหม่ แต่แล้วเธอเหนี่ยวใจฉันไว้อยู่ไม่ให้มองไปไหนตั้งแต่แรกเจอ ยิ่งใกล้เข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากรู้ใจ สิ่งนี้ได้ไหมช้าคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆถ้าเธอนั้นมีใจถ้าดูแล้วฝืนก็จบคบก็คงไม่ใช่ให้มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่าสวัสดีทุกท่านครับผมนนท์ธนนท์ครับผม เพราะเหตุผลเธอก็รัก รีบไม่ได้พักเพราะอยากได้ใจ แต่เหลืออีกเจ็บในตอนสุดท้ายคือรักที่รอก็หายคลายกันแค่ไอ ยิ่งใกล้เข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากรู้ใจ สิ่งนี้ได้ไหมช้าคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆถ้าเธอนั้นมีใจจะดูเราฝืนก็จบคบก็คงไม่ใช่มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า อะไรขอเสียงทุกท่านหน่อยได้ไหมฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ ยิ่งใกล้เข้ามา ยิ่งหวั่นไหว อยากรู้ใจ สิ่งนี้ได้ไหมช้าคงไม่ดี บอกเลยตอนนี้ดีเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆถ้าเธอนั้นมีใจถ้าดูแล้วฝืนก็จบคบก็คงไม่ใช่มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงบอกเลยตอนนี้ดีหรือเปล่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าอยากคบกันไปยาวๆถ้าเธอนั้นมีใจถ้าดูแล้วฝืนก็จบคบก็คงไม่ใช่มันได้รู้กันไปว่าเธอคิดยังไงได้หรือเปล่า ก็ ก็เข้าใจนะครับว่าเริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งง่วงนะครับตอนนี้ผมก็ง่วงเหมือนกันนะครับก็เดินออกมาข้างหน้าเมื่อกี้นะครับกะว่าจะเปิดหล่อๆนะครับ มีพี่คนหนึ่งชี้มาแล้วนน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  นะครับอ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับขออนุญาตวางนะครับ น่ารักมากนะครับแอร์ที่นี่หนาวมากนะครับ อยากจะโพสต์ status นะครับเหลือเกินนะครับที่เขาฮิตกันลำปางหนาวมากนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ อ่า โอเคนะฮะโอเคขึ้นนะครับ คือต้องให้เกียรตินิดนึงนะครับ ใส่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็สบายๆนะครับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเริ่มเงียบอย่างนี้ผมก็เริ่มกดดันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ